ภูมิมนุษย์อมนุษย์ทั้งหลาย น้อมจิตน้อมใจกราบขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อสมเด็จองค์ปฐม
ต่อสมเด็จองค์ปฐม
บรมพุทธะ
บรมพุทธะ
องค์คุณพุทธะ
องค์คุณพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความคับแค้นใจ
ความคับแค้นใจ
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
การตั้งจิตปฏิเสธ
การตั้งจิตปฏิเสธ
หรืออคติใดๆ
หรืออคติใดๆ
ที่มีต่อบุคคลใดก็ตาม
ที่มีต่อบุคคลใดก็ตาม
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ในคำมั่นสัญญา
ในคำมั่นสัญญา
พันธสัญญา
พันธสัญญา
ที่เป็นข้อผูกมัด
ที่เป็นข้อผูกมัด
ต่อบุคคลทั้งหลาย
ต่อบุคคลทั้งหลาย
ต่อสถานที่ทั้งหลาย
ต่อสถานที่ทั้งหลาย
ต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม
ต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม
และขอยกเลิกเพิกถอน
และขอยกเลิกเพิกถอน
การตั้งจิตแบบผิด
การตั้งจิตแบบผิด
ๆที่มุ่งหวังตั้งเอา
ที่มุ่งหวังตั้งเอา
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ในทุกเรื่อง
ในทุกเรื่อง
ทั้งในทางโลก
ทั้งในทางโลก
และในทางธรรม
และในทางธรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ในกรรมอันใด
ในกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อองค์คุณพุทธะ
ต่อองค์คุณพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
เหล่าหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
เหล่าหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
ภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมี
ภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมี
ภาคส่วนแห่งพระโพธิสัตว์
ภาคส่วนแห่งพระโพธิสัตว์
ผู้โปรดสรรพสัตว์
ผู้โปรดสรรพสัตว์
หน่อเนื้อพุทธังกูล
หน่อเนื้อพุทธังกูล
ผู้มีคุณทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ดื้อดึงดื้อรั้น
ดื้อดึงดื้อรั้น
ทะเลาะเบาะแว้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
ต่อคุณบิดามารดา
ต่อคุณบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีคุณทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
องค์บรมครูทั้งหลาย
องค์บรมครูทั้งหลาย
เหล่าครุทั้งหลาย
เหล่าครุทั้งหลาย
หรือสิ่งใด
หรือสิ่งใด
ที่ได้ประมาทล่วงเกิน
ที่ได้ประมาทล่วงเกิน
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อพุทธสถาน
ต่อพุทธสถาน
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่สืบเนื่อง
ที่สืบเนื่อง
จากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ได้เบียดเบียน
ที่ได้เบียดเบียน
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกกรณีกรรม
ที่ล่วงเกินไปแล้ว
ที่ล่วงเกินไปแล้ว
ได้เบียดเบียนไปแล้ว
ได้เบียดเบียนไปแล้ว
จะรู้ก็ตาม
จะรู้ก็ตาม
ไม่รู้ก็ตาม
ไม่รู้ก็ตาม
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
แก่เหล่าข้าพเจ้า
แก่เหล่าข้าพเจ้า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ด้วยเธอ
ด้วยเธอ
กรรมทุกอย่าง
กรรมทุกอย่าง
อโหสิ
อาโหสิ
อโหสิ
อาโหสิ
อโหสิ
อาโหสิ
และเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
และเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มหาสังฆทาน
มหาสังฆทาน
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
ทั้งในภาคหยาบ
ทั้งในภาคหยาบ
และในภาคทิพย์
และในภาคทิพย์
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เป็นมหาสังฆทาน
เป็นมหาสังฆทาน
ต่อองค์คุณพุทธะ
ต่อองค์คุณพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
รองรับมหาสังฆทาน
รองรับมหาสังฆทาน
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้า
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้า
บุญกุศลทั้งหลาย
บุญกุศลทั้งหลาย
อานิสงส์ทั้งหลาย
อานิสงส์ทั้งหลาย
ที่บังเกิดขึ้นแล้ว
ที่บังเกิดขึ้นแล้ว
จากการสละ
จากการสละ
จากการถวาย
จากการถวาย
ในมหาสังฆทาน
ในมหาสังฆทาน
ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
เราเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวร
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ในอบายภูมิทั้งสี่
ในอบายภูมิทั้งสี่
และในทุกภูมิทุกชั้น
และในทุกภูมิทุกชั้น
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์
ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์
หรือไม่ได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์
หรือไม่ได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์
มากับเราข้าพเจ้า
มากับเราข้าพเจ้า
ขอจงได้มีส่วน
ขอจงได้มีส่วน
ในมหาสังฆทาน
ในมหาสังฆทาน
ในบุญกุศล
ในบุญกุศล
ในการให้การเสียสละ
ในการให้การเสียสละ
และขอให้มีส่วน
และขอให้มีส่วน
ในอธิวาสนาบารมี
ในอธิวาสนาบารมี
ต่อนิพพานอยู่แล้ว
ต่อนิพพานอยู่แล้ว
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลและนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อ่า